ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อันนี้ริมถนนจอเลย
อ่าโอเค
เป็นคนเอาแผ่นกระเบื้องมากั้นเองใช่ไหมคะเพราะว่าร้อง
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ทำ
ก็รอไม่ไหว
ค่ะ
อ่า
ก็ต้องเอามากั้นเอง
สสสกทำให้แล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเนี่ย
ประสานให้เรียบร้อยแล้วนะประสานเรียบร้อยนะครับ
รอมาหลายเดือนมาก รอมาหลายเดือนมาก
ปีนึงก็มีสักสามรอบ สงกรานต์ปีใหม่และเทศกาล
อืม
ครับ
คนเมา
ครับ
คนเมา
ช่วงเขาโมง
แต่ว่ามันจะเว้นไว้ช่วงที่เข้าบ้านคนนะแต่ผมจะเว้นไว้
ครับ
ใช่ค่ะอย่างนั้นนะเข้าใจ
ให้นะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเข้าบ้านกันไม่ได้นะครับ
เข้าใจเอาแต่เฉพาะตรงนี้ก็ได้
เขาเข้าบ้านไม่ได้
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
โอเค
เพราะตรงนั้นเขาเขาต้องเข้าออก มันก็ทำยาวไม่ได้
ต้องบอกเขาให้รู้ว่าเรามาทำไง
จ้ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมาโวยวายว่าใครมาทำอะไรอย่างเงี้ยเกะกะเขาได้รู้ว่าตรงจุดไหนที่เขาใช้
อืม
ทางไม่ลาก
พื้นที่
ครับ
ไป
ไม่ให้มันกระทบกัน
ก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เข้าให้ไปให้เฉพาะที่บ้านนี่ก็ได้เวลารถโค้งมาเนี้ยสามพวกคุณว่าน่ะสามรอบแล้ว
แต่ว่าต้องทำทั้งแถบนี่แหละเพราะว่าองศาการ
ดีนะครับ
ใช่ไหมมันถึงไหนนะจุกมันทำถึงไหนนะ
เขาจะต้องมีหลัง
ตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ บอกบอกให้ให้เขาทำถึงถังขยะนี้ด้วยนะ นะเพราะว่าจุดที่มันหลุดโค้งคือจุดช่วงนี้ไง นะบอกให้เขาปรับปรับระดับปรับอะไรด้วย
ค่ะ
เชื่อแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ค่อยๆทำไปว่าเดิมทีเราประสานไปใช่ไหมเขาเจ้าหน้าที่เขาให้มาทำก็ลองดูเออดีว่าเขามาช่วยทำ
จ้าขอบคุณมาก
จ้ะ
โอเค
ค่อยๆทำไปนะเรามีอะไรแจ้งได้เลยยังมีเบอร์อิ่มอยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่
นะครับ
เปล่า
ใส่ใจค่ะ
ยังมีเบอร์อิ่มอยู่เปล่า
เอ๊ะป้าเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าแล้วป้าก็
เปลี่ยนเบอร์เปล่าไม่เปลี่ยน
อ่าขอเบอร์คุณป้าไว้เลยอ่าจุกขอเบอร์คุณป้าไว้
ให้ลูกสาวไว้ให้ลูกชายไว้นะ
ค่ะเบอร์
อ่า
ป้าไม่ค่อยถนัดเรื่องโทรศัพท์
จ้ะจ้ะ
บอกเบอร์มาพี่อิ่มกดหา
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดสองแปดแปด
แปดสองแปดแปด
เก้าห้าหกครับ
เก้าห้าหกโอเคมีอะไรโทรหานะจ๊ะ
ห้าหก
ครับ
พี่โทรหาเราแล้วติดเข้าไหม
ครับ
โอเค ไป
ไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไปก่อนนะคะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
มาก
ค่ะไปแล้วครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขากำหนดการติดเสร็จกี่วันนะ
ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยทำไมต้องทำไม่ค่ะเขาบอกใช้เวลาประมาณเดือน
ประมาณสองวันปะสองสามวัน
หิวข้าวเหรอลูก
อ่า โอเคประมาณหนึ่งอาทิตย์เสร็จนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เสร็จนะ